สวัสดีครับ ผมเล่สายล่า มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดกับดักโมดิฟายกับดักหนูนะครับ กับดักหนู กับดักวงเดือนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็แกะเอาตัวที่ซื้อจากร้านเขามานะครับ ออก ผมก็สิมาโม่แบบ มันเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ผมสิบ่ได้โม่แบบคือพี่น้องคนอื่นนี่เพิ่นโม่ติดกับเหล็กเลยนะครับ เพิ่นสิม้วนๆ ใส่กับเหล็กนะครับ แต่ว่าผมสิมาเฮ็ดแบบว่าแยกออกต่างหาก เพื่อการเคลื่อนย้ายของพี่น้องที่เพิ่นอยากได้เอาไปใช้ ที่เพิ่นโม่บ่เป็น โม่แบบม้วนใส่เหล็กกับดักนี่บ่เป็น ให้เพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับ แค่เพิ่นเอาไปแล้วก็ไปสุบใส่จั่งซี้นะครับ ก็คีมบีบเข้าใช้งานได้เลยนะครับ มาเริ่มวิธีการเฮ็ดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เตรียมอุปกรณ์ก็คือมีลวดนะครับ มีลวดเส้นขาวๆ นี่ครับ ซื้อตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ลวดขาวๆ แล้วก็กระป๋องขนาดน่าจะ 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่กระป๋อง แล้วมีคีม มีคีมล็อก แล้วก็มีตลับเมตร แล้วก็มีเหล็กไว้ถ้าดัดนะครับ ตัวนี้เอาไว้ เหล็กไว้ถ้าดัดโค้งเขานะครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ดัดลวดมันตรงนะครับ ดัดให้เขาตรง เมื่อเขาคิดว่าเขาตรงแล้วครับ ตัดลวดประมาณ 25 เซนนะครับพี่น้อง 25 เซน พี่น้องตัด 25 เซนนะครับ ตัดเลย เส้นแรกตัดเลย 25 เซนครับ แล้วอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้เส้นยาวนะครับ 25 เซน อีกเส้นหนึ่งตัด 20 เซนนะครับ เส้นหนึ่งตัด 20 เซน ครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาดัดใส่กับกระป๋องนะครับ ม้วนใส่กระป๋องแล้วก็ดัดไปเลยนะครับ ให้ว่าเขาโค้งๆ ให้ขาเขาทอกันนะครับ เพื่อความสวยงามของเขานะครับ อันทอกันแล้ว ออกนิดนึงนะครับ เขาโค้งแล้วสินะครับนี่ หลังจากนั้นเราก็เอาเส้น 20 เซนนะครับ มีเส้นสั้นนี่ 20 เซน เอามาทาบกันนะครับ ไอ้เส้นสั้นนี่อยู่ข้างบนนะครับ ไอ้เส้นที่เราทันได้ดัดนี่อยู่ข้างบน เอาคีมล็อกหนีบไว้ กะว่าสิเอาส่ำใดเราก็หนีบไว้ ผมก็สิเอาโพประมาณ 2 เส้นหรือ 3 เส้นก็ได้นะครับ จากนี้มาหาคีมล็อกนี่ ตีคีมนี้ไว้นี่ 3 เส้น คีมล็อกนี้ไว้นะครับ แล้วก็อ้าออก แล้วก็หมุน หมุนรอบเขานี่นะครับ แล้วก็เส้นยาวเขานี่นะครับ เอาคีมคีบดึงออกมา ดึงออกมาเป็นจั่งซี้นะครับ แล้วก็พับ คีมหนีบไว้นะครับ แล้วก็หมุน หมุนสองรอบ เป็นประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เท่ากับกะว่ากึ่งกลาง กึ่งกลางเพื่อเฮาสิไว้จะเสียบเหยื่อ เฮาก็พับขึ้นเลยนะครับ พับให้เขาเป็นจั่งซี้ จากนั้นก็เอาปลายลวดเฮานี่นะครับ มาม้วนใส่กับเหล็กให้เขาโค้งนะครับ เขาโค้งก็จะเป็นจั่งซี้นะครับนี่ โค้งสองข้างเลยนะครับ โค้งเสร็จ เป็นแบบนี้สินะครับ ให้มันตรง แล้วก็ลวดเส้นกลางอีกนะครับ เอากับกามันกึ่งกลางครับ เขากึ่งกลางแล้วเขาก็บีบขึ้นนะครับ บีบขึ้นปึ๊บ เป็นจั่งซี้ ก็เป็นการเซตไปอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ การโมดิฟายกับดักหนูนะครับ กับวงเดือนครับ ง่ายๆ นะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ แต่แข็งแรงนะครับ แบบเราบ่ต้องไปม้วนใส่กับอันนี้ก็ได้นะครับ บ่ต้องไปม้วนใส่กับเหล็ก เพราะว่าผู้ลางคนอาจสิดัดบ่เป็น แต่ว่ามีกับวงเดือนอยู่แล้ว บ่ฮู้จักวิธีโมดิฟายนะครับ ก็เอาแบบนี้ไปใส่เลยนะครับ แบบง่ายๆ นี่ครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เอานี่แหละครับ ตัวนี้ผมดัดไว้ พี่น้องเอาไปใส่ แกะตัวนี้ออกนะครับ สลักเก่าเขาออก ดึงลวดออก พี่น้องเอาไปใส่ปุ๊บ ใส่ก็เอาคีมบีบสองข้าง นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลองมาดักเบิ่งว่ามันสิอยู่ ขึ้นเบิ่งว่ามันสิอยู่บ่อยู่นะครับ ให้เขายืดหยุ่นได้จั่งซี้นะครับ เพื่อหนูเหยียบปุ๊บมันสิได้หลุดเร็วๆ นะครับ ครับ ลองมาแล้วกันเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ง่าย ผมหา เอาลองดูกันนะครับ คีมนะครับ หนูแล่นมาแล้วครับ ส่วนคีมเป็นหนู หนูแล่นมาเหยียบ เหยียบหม่องใดก็ลั่นนะครับ เหยียบหม่องใดก็ติดนะครับนี่ ว่าถ้าเหยียบในบริเวณโค้งๆ นี่ครับ เหยียบไปปุ๊บ กันผมให้กัน เรียบร้อยครับ ง่ายๆ นะครับ โม่แล้วครับ ม้วนในนี่นะครับ เพราะว่าหันผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ก็มีแบบแนวนี้ง่ายๆ นะครับ แบบเอาไปซุบใส่ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ บ่ต้องมาไปซื้อลวดซื้ออุปกรณ์อิหยังมันยุ่งยาก ก็คือมันมีแบบมาสีอยู่ นี่แบบง่ายๆ ที่ผมเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้หลายอยู่ครับ ลูกค้าเพิ่นก็เอาไปหลายอยู่ ใส่ง่ายครับ แบบว่าบ่ต้องไปโม่ใหม่ หรือว่าแบบซื้อมามันสิมีแค่แต่ มันสิมีเดือยอยู่นี่นิดเดียวนะครับ เทื่อหนูสิกิน เทื่อมันสิติด แต่ว่าตัวนี้หนูบ่ทันได้กินเหยื่อซ้ำครับ มาเหยียบ เหยียบตัวนี้ก็ติดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ คันพี่น้องเบิ่งแล้วมันมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล่สายล่าแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ